พี่น้องเอ้ยพรรครวมแผ่นดินมาแล้วเด้อพี่น้อง เอานโยบายดีๆมาเว้าสู่ฟัง อยากฟังนโยบายดีๆของพรรครวมแผ่นดินบ่พี่น้องอยากฟังบ่ อยากฟังอยากฟัง
ออก มาเนี่ยไปออกที่นี่หรอ ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง กราบสวัสดีครับ พี่น้องที่รักครับผมทนายเสือเฉลิมพลระดาพัฒน์นะครับ ก็วันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับประกาศ ข่าวนะครับสำหรับท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ก็ วันพรุ่งนี้ครับวันที่ 12 มีนาคมนะครับ2566 นะครับในช่วงเช้าเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะถึง 11 นาฬิกานะครับก็ตรงเวทีแห่งนี้นะครับเราก็จะได้เชิญคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับหลายท่านนะครับมาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับชาวอำเภอโพชัยนะครับเพื่อมาสอบถามสารทุกข์สุขดิบสอบถามปัญหาที่พี่น้องมีความต้องการอยากให้พรรคการเมืองอยากให้พรรครวมแผ่นดินของเรานะครับทำเป็นนโยบายและมานำเสนอต่อพ่อพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายซึ่งตอนนี้เราก็มีนโยบายอยู่ตามนี้นะครับที่บนเวทีนี้นะครับ เกี่ยวกับการปฏิรูปการเกณฑ์ทหารนะครับการเพิ่มเขตเศรษฐกิจท่องเที่ยวพิเศษแล้วก็ การปราบปรามยาเสพติดเหล่านี้เป็นต้นนะครับและมีอีกหลายนโยบายนะครับซึ่งต้องผลักดันให้ได้นะครับซึ่งจะใช้งบประมาณมากเหลือเกินนะครับประมาณ หลายร้อยล้านบาทนะครับประมาณพันล้านบาทซึ่งไปดูโครงการมาแล้ว อันในส่วนที่2อำเภอโพชัยโซนเหนือของเรามันมีแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเช่นวัดภูกุ้มข้าววัดท่ามินสอ ตรงนี้ถนนสี่เลนตัดผ่านแล้วกาฬสินธุ์มุกดาหารแต่ยังขาดถนนเชื่อม นะครับพี่น้องที่เคารพครับ นักการเมืองเข้าไปทำหน้าที่แทนพี่น้องเนี่ยมันต้องเข้าไปพัฒนาครับไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่นะครับอำเภอโพชัยนี่เป็นอำเภอมาได้นี่ กิ่งอำเภอเป็นอำเภอแล้วประมาณ42 ปีครับ การพัฒนาเนี่ยผมยังมองดูแล้วว่ามันยังช้ามากมันช้ากว่าเขาเยอะมากเลยครับ แนวทางหนึ่งผมก็คือจะตัดถนนเชื่อมขยายสี่เลนครับจากบ้านดอนชาติโพนทอง ทะลุไปนาอุดมนะครับทะลุไปตำบลโพสีตำบลคำพุงบ้านภูเขาทอง ทะลุสี่เลนคนอยากท่องเที่ยวมาได้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นอำเภอเนี่ยนะครับจะขยายสี่เลนผ่านไปทางตำบลอัคคำแล้วก็ ออกด้านข้างโรงเรียนทะลุเข้าสี่เลนต่อไปการสัญจรไปมาเนี่ยก็จะสะดวกนะครับ ส่วนทาง โซนใต้นะครับโซนใต้ในบ้านเชียงใหม่เนี่ยนะครับอนาคตก็จะมีสถานีรถไฟนะครับรถไฟเขาเรียกว่ารถไฟรางคู่นะครับ ก็จะมีสถานีหนึ่ง เราก็ต้องทำถนนเชื่อมไป ถนนที่มันใกล้ ผมเห็นลูกหลานเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเรียนหนังสือที่ราชภัฏ ผมมองเห็นว่าบ้านเชียงใหม่เนี่ยไปบ้านท่าสีเนี่ยมันมีถนนเส้นหนึ่งอยู่ใช่ไหมฮะเราต้องพัฒนาให้มันขยายแล้วกว้างแล้วลาดยาง นะครับให้มีไฟฟ้าส่องสว่างเวลาลูกหลานเราไปเรียนหนังสือที่ราชภัฏเนี่ยมันย่นระยะทางได้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องชาวตำบลเชียงใหม่แล้วก็พี่น้อง ทุกที่ครับที่จะมาเที่ยวมาทำธุรกิจการค้าการขายที่ตำบลเชียงใหม่แล้วก็ทะลุมายังโพนทองได้นะครับมาทางร่องคำได้ครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนนโยบายหลักๆเนี่ยพรุ่งนี้นะครับคุณทูล หิรัญทรัพย์เนี่ยโฆษกพรรครวมแผ่นดินจะมาอธิบายสู่ฟังแล้วก็ จะให้พี่น้องได้รับทราบว่าพรรคเรามีความตั้งใจจริงที่จะมารับใช้สังคมและประเทศชาติถึงจะเป็นพรรคเล็กพรรคตั้งขึ้นใหม่แต่เรามีอุดมการณ์แน่วแน่นะครับเราไม่ใช่พรรคที่แบบอยู่ซ้ายสุดขวาสุดและเราไม่ใช่พรรคขัดแย้งพรรคเรามีแต่ความรักความปรองดองต้องสร้างให้คนมีรอยยิ้มครับ นะบางคนก็บอกว่าพรรคเราเป็นพรรครวมดาราใช่ครับอยู่นี่หมดนะครับดาราอยู่นี่หมดเลยนะครับเราต้องการสร้างความสามัคคี ของชนในชาตินะครับซึ่งแนวนโยบายของท่านหัวหน้าพรรคก็ได้วางไว้แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่มีพวกหรอกครับไม่มีพวกนั้นพวกนี้นะครับมีพวกเดียวครับคือพวกเราคนไทยด้วยกันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพรุ่งนี้นะครับพบการปราศัยนะครับ ของพรรครวมแผ่นดินซึ่งออกมาพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อสอบถามปัญหาแล้วก็เพื่อจะนำไปปรับเป็นนโยบายของพรรคต่อไปนะครับขอบคุณครับ
สสครับคาดว่าชาวบ้านหรือว่าพี่น้องไอ้คณะของเราจะมาร่วมประมาณกี่คนครับ
พรุ่งนี้ก็ประมาณ 1,000 คนครับผม 1,000 คนซึ่งเราเตรียมสถานที่ตรงนี้ซึ่งมันร่มรื่นนะครับเราใช้เวลา ไม่นานครับเนี่ย เวลา 3:30 ถึง 11 โมงนะครับชั่วโมงครึ่ง นะครับก็ให้แต่ละคนมาก็เขา จะได้พบปะกับพี่น้องนะครับบางคนอาจจะเป็นแฟนคลับอย่างผมเนี่ยเป็นแฟนคลับดามดัสกรเลยนะครับดาวร้ายผมชอบดูแต่เด็กผมเด็กๆนะเดี๋ยววันนี้เห็นตัวจริงวันพรุ่งนี้นะฮะ แล้วก็คุณทุนเรนทรัพย์นะฮะแล้วก็หลายๆท่านที่จะมาพรุ่งนี้ มาเปิดเสริมกันนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้12 มีนาคมเวลา 09.00 น.หรือ 3 โมงเช้าจนถึง 11 นาฬิกานะครับ2 ชั่วโมงครับ <laughs> ไม่มีเวลามากนะครับเพราะเสร็จจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดยโสธรต่อไปปราศัยช่วยพี่รณฤทธิชัยคานเขตอันนี้ก็ดาราเหมือนกันเขาลงเขต2จังหวัดยโสธรที่อำเภอมหาชนะชัยครับขอบคุณครับ ครับถูกโลโก้พรรคครับถูกต้อง ถูกต้องถูกใจมาถูกที่
พี่น้องเอ้ยพรรครวมแผ่นดินมาแล้วเด้อพี่น้อง เอานโยบายดีๆมาเว้าสู่ฟัง อยากฟังนโยบายดีๆของพรรครวมแผ่นดินบ่พี่น้องอยากฟังบ่ อยากฟังอยากฟัง เอา ไป คันอยากฟังก็ฟังสิบ่ให้ฟังเด้อบัดนี้เด้อ
แนมทางคือจังไงจริงๆเงินทองที่คือเขาอยู่พัฒนา หลายปีแล้วคือบ่ไปบ่มา หลายปีแล้วที่สามเขายังตาบ่เห็นฮอดหน้าคือจังมีที่ดีบ่เห็นฮอดหน้าคือจังมีที่ แนมหนาเหมือนฟ้ามาโปรดแนมเห็นฟ้ารุ่งโรจน์สดสี แสงสว่างส่องทางทุกชีวีคืออนาคตอีสานเท่าทุกพื้นที่